สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาราศีกันย์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้แล้วสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ มาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีนั่นเองนะครับ โดยภาพรวมนะครับจะมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ ซึ่งก็กลางๆเนาะไม่ได้มากหรือไม่ได้น้อยเกินไปกำลังดี เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนเลยนะครับ ก็คือดาวพุธของคนราศีกันนั่นเอง ดาวพุธเนี่ยได้โคจรเข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ตอนนี้ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะครับ อ่า ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนี้นะครับ อ่า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา อ่า ยังอยู่ในราศีมังกรทั้งเดือนนี้นะครับ มกราคม อ่า อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ ซึ่งเกาะกลุ่มชุมนุมกัน สาม ดวงนะครับ คือพฤหัสบดี เสาร์ และ พุธนะครับ ดาวพุธเนี่ยเพิ่งย้ายมาอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ดาวเสาร์เนี่ยโคจรตั้งแต่ ห้า ธันวาคม และดาวพฤหัสบดีเนี่ย สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมด ก็เลยกลายเป็นว่าชุมนุมกันในราศีมังกรในภพปุตตะของคุณนะครับ ดาว ประจำตัวตนุปุตตะแปลว่า เราจะได้สิ่งใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะได้มีเกณฑ์การลงทุนนะครับ การ อ่า เขาเรียกว่า แต่มัน มัน มันไม่ได้นะ เนื่องจากคนราศีกันเนี่ยได้ดาวเสาร์เป็นพินทุบาทนะครับ ในการลงทุน วิธีการที่จะลงทุนได้ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นคนดวงแข็งนะครับ ถึงจะลงทุนได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ต้องหาฤกษ์ในการ ลงทุนด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่รอด ส่วนคนกลางๆเนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าพอจะซื้อมาขายไปได้บ้างนะครับ แต่ต้องเล็กๆน้อยๆ เป็นลักษณะของการที่ ห้ามลงทุนเยอะนะครับ เพราะไม่งั้นของจะ เสียหรือคือหมายความว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้านอาหารหรือของที่มันใช้ในลักษณะของมีอายุเนี่ยจะหมดอายุง่ายนะครับ พวกเครื่องสำอางพวกอาหารเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็คือคือห้ามเลยนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์แปลว่าช้ายาวนานนะครับ เมื่ออยู่ในภพปุตตะหมายถึงการลงทุนแล้วจะเกิดความยาวนานเกิดขึ้นกว่าจะออกนะครับ สินค้าชิ้นนั้นน่ะ ยกเว้นของที่มันไม่เสียอันนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่คนที่ดวงอ่อนนะครับ เหมือนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำการค้าไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เนี่ยทำเกี่ยวกับอาชีพแบบเนี้ยได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ต้องต้องระวังนะครับในการลงทุนก็หมายความว่าใช้การ pre-order นะครับหรือเป็นการลงทุนที่แบบว่า ไม่มากจนเกินไปอ่ะอันนี้พอจะได้เล็กๆน้อยๆคือหมายความว่าถ้ามันเจ็บตัวเราต้องรับได้ในจุดๆนั้นอันแบบนี้นะครับก็อย่างเช่นลงทุนไม่เกินหมื่นอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้ได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้ตัวอื่นเข้ามาแทรกนะครับอย่างเช่นทำการตลาดด้านของการออนไลน์นะครับหรือเป็นลักษณะของการที่ทำให้ประกาศลงในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเพื่อให้มีคนนั้นเข้ามาเห็นสินค้าเราอันนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ต้องวางแผนอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ทำไม่ได้นะครับต้องต้องเข้าใจตรงจุดนี้ต้อง pre-order นะครับต้องเข้าใจว่าบอกเขาว่าอันนี้เป็นสินค้าต้นแบบนะอะไรเงี้ยซื้อมาชิ้นเดียวแล้วบอกว่าเนี่ยมันสินค้าเป็นอย่างนี้นะแล้วก็จะมีการอ่า pre-order อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้อันนี้คือการลงทุนแบบนี้สองคือเป็นประเภทที่ถ้าเป็นของเสียคือไม่ได้เลยนะครับสองปีครึ่งนะจากนี้ไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าฟ้า ไม่เอื้ออำนวยให้เรานั้นลงทุนในช่วงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้แต่ว่าถ้าใครที่ลงทุนอยู่แล้วอ่ะอันนี้ลงทุนตามปกติได้นะครับแต่อย่าลงทุนก้อนใหญ่มากเพราะไม่งั้นเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันจะ ช้าอืมมันจะนานกว่าสินค้าจะออกนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับถ้าใครเป็นลักษณะของการที่ทำงานประจำราชการพวกนี้ที่ไม่ต้องใช้การลงทุนอันเนี้ยปกติครับถือว่ารอดอืมก็ก็เป็นจุดนั้นไปนะครับทีนี้ตนุปุตตะเนี่ยมันหมายถึงภาวะความพึงพอใจสิ่งที่เราจะได้ในสิ่งต่างๆนะครับที่ค่อนข้างจะดีคือมันตรงกับเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอดีคือช่วงปีใหม่เนาะก็แปลว่าเราจะมีความสุขเราจะได้รับความสุข ต่างๆนะครับแต่ว่ามันมีดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรกุมทุกดาวไว้นะครับแล้วมันเป็นพิธุบาทแบบนี้หมายความว่า หนึ่งอย่างแหละที่เราที่จะไม่สมหวังก็คือ การลงทุนนะครับต้องระวังนะครับทีนี้ มันกุมกับดาวหลายๆดวงนะครับเช่นพฤหัสนะครับพฤหัสมาจากภพปัตตนิเนี่ยแปลว่า ระวังคนที่มีคู่แล้วจะได้ คนเข้ามาเพิ่มนะครับหมายความว่าอาจมีกิ๊กได้เพราะว่าปุตตะเนี่ยในทางโหราศาสตร์เขาจะหมายถึงกิ๊กนะครับต้องระมัดระวังหมายถึงว่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาหาเราแล้วถ้าถ้าเรา เราเป็นคนหนักแน่นอยู่แล้วเนี่ยโอเคไม่ไม่เป็นไรหรือคนโสดอยู่แล้วเนี่ยจะได้คนเข้ามาหาอันนี้คือข้อดีแต่คนที่มีคนคบอยู่แล้วเนี่ยต้องระวังอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการจะได้ลูกนะครับได้บุตรได้หลาน ดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่พร้อมอย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งว่าระวังเรื่องของการคุมกำเนิดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ระวังจะมี คือมีเกณฑ์ที่จะได้ง่ายนะครับอะไรแบบนี้คือคนบางคนเนี่ย ทำเท่าไหร่ก็ไม่มี ก็เพราะว่าไม่มีดวงในจุดนั้น แต่ตอนนี้ดวงมันส่งเสริมให้มีได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยระวังเอาไว้นะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มี มันไม่มีแล้ว อ่ะ เกิดโอกาสพลิกผันนะครับ เพราะว่ามันเบียนกระดาวมฤตยูนะ แต่มันจะเป็นในทางที่ร้ายมากกว่า หมายความว่า ถ้าเผื่อคิดว่าทุกครั้งมันไม่เคยมี มันไม่เคยเป็น มันไม่เคยได้ แต่อยู่ดีมันจะได้ คือ อ่า มันก็กลายเป็นว่าสมหวังกับคนที่อยากมี แต่คนที่ไม่สมหวังสิ จะไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็ เอ่อ ไม่ใช่ มันจะมีอะไรแบบนี้นะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ อาจจะฟังแล้วงงนิดนึงนะครับ แต่หมายความว่า ดาวมฤตยูคือดาวเซอร์ไพรส์ไง แต่มันเซอร์ไพรส์ในในทางที่ร้าย เออ ดังนั้นเนี่ยมันจะได้กลับตาลปัตรในสิ่งที่เราอยากได้ หรือเรานั้นคาดการณ์นั่นเองนะครับ ก็ระวังตรงจุดนี้ แต่โดยรวมดีนะครับ ในในการชุมนุมของดวงดาวนะครับ เพราะดาวชุมนุมกันห้าดวงเลยนะ พฤหัสบดีเสาร์อาทิตย์พุธนะครับ แล้วก็ศุกร์ด้วยนะครับ ก็กลายเป็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะจะประดังประเดเข้ามาในภพปุตตะ กลายเป็นว่าเราจะได้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับ ถูกใจสมใจ แต่มันก็ดึงภพเสียมาด้วยบ้างเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพวินาศนะครับ ซึ่งไม่มี ตัวช่วยนะ เพราะว่ามันเป็นเจ้าเรือนเดียวคือราศีสิงห์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะได้มาจะไม่ถาวรนะ ไม่คงทนนะ ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าเราอยากให้มันอยู่อย่างถาวรเนี่ยใช้ความคิดนิดนึงว่าเลือกดีๆนะ อย่าเลือกสิ่งที่มันไม่ดี เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ อยู่ไม่ถาวรนะเอออะไรแบบนี้นะครับ อย่าด่วนได้นะ อย่ารีบร้อนเกินไปในการที่จะคว้าในสิ่งสิ่งนั้น เพราะอย่าลืมว่าน้ำขึ้นให้รีบตักไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรีบตักเสมอไป ให้เราเป็นคนที่รู้จักสังเกตรอบคอบ เพราะดาวประจำตัวคือดาวพุธเนี่ยลังเล อยู่แล้วนะครับ กลายเป็นว่าการลังเลครั้งนี้เป็นผลที่ดี แต่ลังเลมากเกินไปก็เสียโอกาส แต่ว่ามันเป็นในทางที่ดีหมายความว่า เราเลือกเยอะ กลายเป็นว่าเราสแกนละ สิ่งที่ได้เนี่ยจะต้องคงทนถาวร เพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรนั่นเองนะครับ แปลว่าเราต้องชัวร์ก่อน แล้วเราถึงเลือก เพราะว่าที่เขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะ หมายความว่าเราต้องดูให้ดีก่อนว่าน้ำนั้นน่ะ น้ำบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า น้ำมีสารพิษเจือปนไหม ไอ้ยกตัวอย่างนะ แล้วก็เป็นลักษณะของน้ำนั้นน่ะ ขุ่นหรือเปล่า น้ำสกปรกหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราแบบตักโดยไม่ลืมหูลืมตาหรือไม่ใช้สติเนี่ย กลายเป็นว่าเราได้รับสารเคมี เราได้รับน้ำที่มันสกปรกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เออ มันก็ไม่ คือหมายถึงว่าเป็นของที่ต่ำกว่าตนนะ เออ อะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์และประธานด้วย ดังนั้นเนี่ย บางทีมันก็จะให้โทษเล็กๆน้อยๆในจุดนี้ คือได้นะ แต่ได้ของไม่ดี ได้ของมีตำหนิอะไรแบบนี้นะครับ ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ เพราะดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่า อ่า สกปรกรกร้างหรือเป็นของที่มีตำหนินะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ของมีตำหนิหรือสิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะอยู่ที่สติของคุณนั่นแหละนะครับดังนั้นน่ะถ้ามันมันมีมาทั้งสองแบบแหละคนเหมือนกันการเลือกเนี่ยเออการเลือกของเราอะนะครับการที่ได้ใหม่ๆเนี่ยบางทีอะ ได้มาที่เราไม่ถูกใจก็มีได้มาโดยการที่เราไม่ใช้สติเนี่ยบางทีคว้าเอาของไม่ดีมาแบบเนี้ยของมีตำหนิมาอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยอยู่ที่เราเป็นคนคิดเป็นคนกำหนดได้นะครับเออดวงบอกว่ามันจะได้รับแบบนี้นะให้เราระวังนะให้เรารอบคอบนะโอเคเราก็จะได้ พอเรามีสติปุ๊บเราก็จะได้สแกนไงครับพอเราสแกนปุ๊บเราก็จะได้แต่ของดีๆอะไรแบบนี้เนาะเออสามารถฟ้าห้าสิบคนห้าสิบนะครับตัวเราทำห้าสิบเราสามารถเลือกได้เนาะทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานนะครับเป็นดาวพุธดาวประจำตัวเหมือนกันนะครับก็แปลว่าการงานจะเริ่มเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะเพราะได้อาทิตย์คู่วิชาการนะครับมีเกณฑ์การทำสัญญาต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะทางราชการหรือหุ้นส่วนต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของพุธเสาร์คู่โครงการระยะยาวหมายความว่ามีแผนการแต่งงานมีแผนการทำโปรเจกต์มีการทำอะไรที่มันแบบว่าอสังหาต่างๆเพราะกลุ่มกระดาวพฤหัสบดีมาจากอสังหาด้วยนะครับก็คือรากฐานของชีวิตเนี่ย หมายความว่าเราจะทำอะไรใหญ่ๆนะระวังนะครับรอบคอบให้มากๆดาวเสาร์หมายถึงความรอบคอบ และก็อย่าลงทุนบอกไปแล้วนะครับพยายามผ่อนไปเรื่อยๆนะครับให้มันนานๆเข้าไว้เออลักษณะนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวเราจะหมุนเงินไม่ทันนะอะไรแบบนี้นะครับเพราะความอยากได้มันมากไงดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพปุตตะเนี่ยแปลว่าอยากได้ฉันต้องได้อะไรแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่า อืมก็มันเป็นพิษภัยในภายหลังอะไรแบบนี้นะครับเพราะอย่าลืมว่าดาวเสาร์เนี่ยมันให้ความสุขสมใจเราแต่เราต้องมองถึงอนาคตด้วยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะยากแค้นลำบากทีหลังหรือเปล่าเพราะเราเอาแต่ใจไงอะไรแบบนี้คือมันมันมีข้อเสียเล็กๆแฝงอยู่นะครับเพราะเป็นดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์แปลว่าบางทีเราอาจจะได้ ผลเสียในระยะยาวก็ได้นะครับอะไรแบบนี้ก็คือหมายความว่าการใช้หนี้ระยะยาวนั่นแหละนะครับทีนี้ ดาวเสาร์มันยังหมายถึง หนี้สินได้ด้วยนะครับต้องระวังตรงจุดนี้อาจารย์ผมจะสอนไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่มันตัวแทนได้อะไรแบบนี้นะครับถ้าคนไม่ระวังนะทีนี้ เรื่องของ การงานก็บอกไปแล้วเนาะก็ระวังเรื่องของการลงทุนนั่นแหละนะครับนอกนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหมดนะครับไม่ได้เสียอะไรแล้วจะมีใครที่ทำงานเกี่ยวกับราชการเนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยจะไปกลุ่มในวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือส่งเสริม ทุกอย่างนะครับทุกอาชีพแต่ว่าราชการจะเด่นเพราะเป็นดาวอาทิตย์นั่นเองแต่มาจากภพวินาศนะครับหมายความว่าระวังมันจะมาแล้วมันไม่ทนไม่นานอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะช่วยได้ครึ่งเดียวนะอะไรแบบนี้เราต้องเพิ่มศักยภาพขึ้นไปเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการเรียนรู้ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีเต็มเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเพื่อพัฒนาศักยภาพและเราจะทำให้เราเพิ่มเข้าไปจากผู้ใหญ่นั้นให้ครึ่งหนึ่งนะครับไม่ได้แปลว่า ผู้ใหญ่ให้ครึ่งหนึ่งเราก็ทำครึ่งหนึ่งมันก็ได้แค่นั้นน่ะแต่ถ้าเผื่อเรา เพิ่มเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้มากแบบนี้นะครับเพราะดาวเสาร์ข่มไว้เป็นเกษตรเนี่ยแปลว่ามันได้มากนะเออเราก็ต้องทำให้มันได้เต็มที่เพราะอย่าลืมว่าสามสิบปีอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับมันไม่ได้ง่ายๆนะอะไรแบบนี้นะครับมันเสียโอกาสว่าง่ายๆนะครับทีนี้ เรื่องของการเงินนะครับการเงินของคุณเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยตอนแรกอยู่ธนูเป็นมหาจักรเนี่ยก็ดีหมายถึงหมุนวนเรื่องของการเงินนะครับหมายถึงว่ามีเงินเข้ามาให้เรานั้นจับจ่ายใช้สอยแต่ระวังเรื่องของความที่อยากได้นี่แหละก็มันเข้าดวงเหมือนเดิมนะครับว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยนะครับในภพปุตตะคือความพึงพอใจฉันอยากได้ฉันต้องเอาให้ได้แต่เงินเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเป็นหนี้เป็นสินได้นะถ้าเผื่อเราไม่คิดให้รอบคอบก่อนอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีเพราะความที่ดาวศุกร์เนี่ยเสิร์ชแปลว่าอยากได้เอาเลยทันทีแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ มหาจักรเนี่ยมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเล็กๆก็คือเสียไม่ควรเสีย ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอยากจะวิ่งเข้ามาหาค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่า โอ้โทรศัพท์จิปาถะเยอะแยะมากมายเนี่ยจะเข้ามากลายเป็นว่ารับซ้ายจ่ายขวานะแต่ยังดีที่ตรงที่ว่ามีเงินให้เราใช้ได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีดีแต่มีเสียเล็กๆนะครับจะสั่นเรื่องการเงินแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยส่วนเรื่องของ ความรักบ้างนะครับความรักเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งนิดนะครับในราศีมังกรหมายความว่า ในรอบสิบสองปีเนาะอ่อนกำลังเนี่ยแปลว่าบางทีเนี่ยคู่ ครองของเราอยากเข้ามา อาจจะมาแบบ คือบางทีเราต้องเหนื่อยยากเพราะดาวกุมกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลงนะครับหมายถึงว่าบางทีอ่ะดาวเสาร์ก็จะส่งเกณฑ์ ที่ไม่ได้ร้ายกับคนราศีกันหรอกแต่ว่ามันก็ยังมีความเหนื่อยยากอยู่นะอย่าลืมเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นบาปประเคราะห์ยังไงก็ เรื่องของความเหนื่อยยากเนี่ยต้องเป็นเอกเป็นเด่นยังไงก็ทิ้งไม่ได้อะเออก็คือหมายว่าเราต้องมีความอดทนอดกลั้นอดออมเนี่ยพวกเนี้ยคือดาวเสาร์ที่ดีคือหมายความว่าอย่ารีบร้อนด่วนได้นะอย่าเพิ่งรีบในการตัดสินใจอะไรเด็ดขาดเพราะว่า มันคือความสุขระยะยาวเออถ้าคุณเลือกถูกแล้วอ่ะมันจะสุขระยะยาวแต่ถ้าคุณเลือกผิดคนเนี่ยก็ทุกข์ระยะยาวเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นดาบสองคมมันเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันมีดีกึ่งเสียเล็กๆอยู่ที่ว่าความคิดของเรา นะครับให้เลือกให้ดีก่อนเพราะดาวเสาร์คือความชัวร์เข้าดาวเสาร์ที่ดีอย่าเข้าทางเสียถ้าเข้าทางเสียแปลว่าความทุกข์จะยาวนานแต่ถ้าเปิดเข้าทางที่ดีคือเลือกถูกคนแล้วอะ เนื้อคู่เนี่ยเนี่ยอะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าเราจะสุขระยะยาวเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าโฟกัสว่ามันเสียอย่าโฟกัสว่ามันร้ายอยู่ที่ตัวเองนี่แหละนะครับมีสติคือทุกอย่างมันจะควบคุมไปด้วยความว่ามีสติอย่างเดียวเลยครับถ้ามีสติแล้วก็อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วเนี่ยก็คือจบนะครับหมายความว่าเราดวงดีแน่นอนนะครับและดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแต่ถ้าเผื่อเรา ไม่มีสติเนี่ยกลายเป็นว่าดวงดีกึ่งร้ายหมายความว่าเป็นทุกขลาภได้นะหมายความว่าไปคว้าเอาคนไม่ดีมากลายเป็นว่าก็ทุกข์อ่ะเออคือดีตอนแรกคือได้ไงแต่มันทุกข์ในภายหลังอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็มีดีมีเสียอยู่นะต้องระวังตรงจุดนี้นะอะไรแบบนี้เขาถึงบอกว่าเป็นพินทุบาทไงครับ ในภพปุตตะเนี่ยนะครับหมายความว่าความชอบของเราเนี่ยมันหมิ่นเหม่นะมันมีทางแยกสองทางนะ แต่ว่ามันมีความสุขสมบูรณ์อยู่ก็กลายเป็นว่า ฟ้าให้มาห้าสิบอยู่ที่เราเลือกอีกห้าสิบว่าจะเลือกถูกหรือเปล่า ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับสติแล้วก็ความร้อนแรงเร็วอย่างเดียวเลยครับเออถ้าคุณ ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆเลือกเนี่ยรับรองคุณจะเป็นคนที่ดวงดีมากๆเลยนะครับราศีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยในเดือนมกราคมเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองนะครับในการเลือกการตัดสินใจและการกระทำนั่นเองนะครับถ้าเผื่อเราทำแล้วได้ดีก็ดีไปแต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยอย่าโทษใครเพราะเราเป็นคนเลือกเองทั้งที่ดวงก็ดีนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วอย่ามาโทษทีหลังว่าทำไมดวงไม่ดีเพราะว่าคุณน่ะ รีบร้อนตัดสินใจหรืออาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเรียนรู้ให้มากด้วยนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แล้วก็ยินดีด้วยกับดาวเสาร์ที่ให้คุณอีกสองปีเต็มนะครับอ่าสองปีครึ่งเนาะเต็มจากนี้ไปนะครับยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ